สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนค่ะในช่วงนี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงที่โรงเรียนจัดให้นักเรียนเนี่ยได้สอบรายหน่วยนะคะ หรือ Unit Test หรือที่เรียกสั้นๆว่า UT นะคะ ซึ่งถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือสอบเนี่ยบางทีก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าสู่เว็บไซต์การสอบนะคะ ซึ่งอาจจะหลายขั้นตอนนะคะวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการที่เราจะเตรียมโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ให้พร้อมที่จะเข้าสอบง่ายๆ โดยที่เราจะนำที่อยู่ของเว็บไซต์ที่จะสอบมาไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์ของเราค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการที่คุณครูเนี่ยคงจะส่งเป็นตัวลิงก์นะคะ ให้กับทางผู้ปกครองหรือนักเรียนแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็จะส่งทางไลน์เนาะลองเปิดเข้าไปดูในไลน์ค่ะ สมมุติว่าคุณครูส่งเข้ามานะคะในลิงก์ของในไลน์ของเรานะคะ เดี๋ยวหาไลน์ก่อนค่ะเจอแล้วนะคะ ในไลน์ของเราเนี่ยหน้าตาของลิงก์นะคะ มันก็จะประมาณนี้ค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือลิงก์สำหรับการสอบUT นะคะ ก็จากตรงนี้ถ้าเรากดเข้าไปนะคะเราก็สามารถเข้าไปสอบได้เลย แต่ว่าวันนี้เราจะมาเตรียมพร้อมให้โทรศัพท์ของเราเข้าถึงเว็บไซต์ในการสอบให้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะ มานะคะ กดเข้าไปนะพอกดเข้าไปนะคะ มันก็จะพาเรามาหน้าของการสอบ ซึ่งเรากรอกเลขประจำตัวประชาชนก็สามารถสอบได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่สอบนะคะ เราจะนำไอ้ตัวที่อยู่เนี้ยลิงก์เนี้ยไปไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์เราก่อนนะคะ ก็ให้เราดูที่3ปุ่มนะคะ3ปุ่ม ตรงนี้ค่ะ ให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเลือกตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปในคำสั่งนั้นนะคะ เลือกคำสั่งตรงนี้ พอเลือกเข้ามาแล้วนะคะ มันจะยังไม่ เห็นนะคะ ว่าจะไปตั้งในหน้าจอโทรศัพท์ยังไง ให้เราเลือกที่เปิดด้วยแอปอื่นค่ะ พอเราเลือกตรงนี้นะคะ มันก็จะมาหน้าจอที่เปิดด้วยเบราว์เซอร์นะคะ เมื่อกี้นี้เราเปิดใน LINE นะคะ อันนี้เราเปิดด้วยเบราว์เซอร์นะคะ ก็เลือกที่3ปุ่มเหมือนเดิมค่ะ ดูที่3ปุ่มเหมือนเดิมตอนนี้พอเราเลือกลงมาเนี่ยปรากฏว่าหน้าตามันต่างไปแล้วนะคะ เราก็เลื่อนขึ้นไปนะคะ หาคำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักนะคะ ก็กดเลยค่ะ กดเพิ่มลงในหน้าจอหลัก พอกดลงไปนะคะ มันก็จะขึ้นเลยว่ามันชื่อ AMSS บวกบวกนะ เราอยากจะเปลี่ยนตรงนี้ว่าเป็นการทดสอบนะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์เปลี่ยนได้นะคะ การทดสอบแล้วก็กดเพิ่มเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะฟ้องว่าเพิ่มการทดสอบไปหน้าแรกแล้วนะคะ ลองไปดูซิว่ามันเพิ่มแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะเราก็จะเห็น นะคะนี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เลยนะคะการทดสอบที่เราเพิ่มเมื่อกี้นี้จะอยู่ตรงนี้ เราสามารถที่จะกดจากหน้าจอนี้ไปยังเว็บไซต์ที่ใช้สอบได้ทันที เดี๋ยวลองทดลองดูนะคะ กดนี่นะคะ มันก็จะมาหน้าทดสอบ ซึ่งเราสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปสอบได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอนะคะในเรื่องของการเตรียมโทรศัพท์มือถือให้พร้อมกับการสอบเป็นคลิปสั้นๆเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนพอสมควรค่ะ สวัสดีค่ะ